สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่านเนาะวันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยสำหรับช่องสูตรหวย59วันนี้ท่านผู้ชมเราก็ได้เวลาที่จะมาสรุปในชุด3ตัวบนแล้วก็2ตัวบน ประจำงวดวันที่1มีนาคม 2568เนาะท่านผู้ชมวันนี้ก็ใกล้ถึงวันที่จะออกรางวัลที่1ในงวดนี้แล้วเนาะงวดวันที่1ดังนั้นเราก็จะพาท่านผู้ชมรีบมาสรุปเนาะ น่าจะเหลืออีก1วันเนาะก็เหลือเวลาน้อยมากดังนั้นเราก็จะ ติดภารกิจหลายๆอย่างดังนั้นก็จะรีบมาสรุปให้ท่านผู้ชมดูในงวดนี้ อ่ะก็ก่อนอื่นที่จะไปสรุปท่านผู้ชมมาดูคำเตือน ของทางช่องกันก่อนสักนิดหนึ่ง คำเตือนตัวเลขที่ได้เป็นเพียงแนวทางและสูตรคำนวณเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมาย ใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อ่ะท่านผู้ชมลุย ในเลขวิ่งงวดนี้เนาะก็น่าจะลง ให้ดูแล้ววิ่งงวดนี้วิ่งตัวเดียว วิ่ง0แล้วก็ท่านผู้ชมมาดูในสูตร3ตัวบน สูตรที่1กับสูตรที่2กันเนาะเดี๋ยวเราจะ มาหา ชุด2ตัวบนกันก่อนเนาะก็จะแยก หรือ ก็จะจับคู่ออกจากในชุด3ตัวบนเนาะ ที่ จะมาเป็นในชุด2ตัวบน อันนี้ก็จะจับแยกแล้ว จับมาเป็นในชุด2ตัวบน นี้จะเป็นสูตรที่1เนาะสูตรที่1ที่มีสถิติเข้าทั้งหมด5งวดเนาะ สูตรที่1แล้วก็นี่สูตรที่2แล้วก็จะนำสูตรที่1กับสูตรที่2ในชุด2ตัวบนมาเทียบชนกันเนาะเพราะว่าถ้า จะ นำสูตรใดสูตรหนึ่งไปใช้ก็น่าจะ เป็นหลายคู่เนาะดังนั้นเราจะนำ ชุดที่1กับชุดที่2มา จับ คู่ชนเนาะในงวดนี้ สูตรที่1นี่สูตรที่2สูตรที่2อันนี้จับคู่แล้วในงวดนี้ ส่วนอันนี้ในสูตรที่1 เพราะว่าดูแล้วในสูตรที่1ก็ได้ทั้งหมด12คู่ สูตรที่2นี้ได้12คู่เหมือนกันในงวดนี้12คู่เท่ากันเนาะเดี๋ยวเราจะมาดูในคู่ชนว่า2สูตรนี้ชนที่คู่ไหนเนาะเราจะได้นำไปเป็นตัวเด่นในงวดนี้ คู่แรก70คู่ที่2 71คู่ที่3 78คู่ที่4 79 79 80 81 89 00 01 09 119อ้าวท่านผู้ชมในงวดนี้ชนไปแค่3คู่เท่านั้นเนาะในชุด2ตัวบนชนไปที่70 71 78ถ้าเลข0ไม่ไปหลักร้อยเนาะงวดนี้ถ้าเลขวิ่งมาตามสูตรถ้า0ไม่ไปหลักร้อยก็น่าจะเป็นคู่นี้หรือถ้า0ไปหลักร้อยน่าจะเป็นคู่นี้78อันนี้71ก็มีโอกาสมาได้เนาะท่านผู้ชมแต่ว่าเลข1ดูเหมือนว่าจะไม่น่ามาในงวดนี้อันนี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์เนาะส่วนตัวต่อไปมาดูในชุด3ตัวบนที่ชนกันท่านผู้ชม3ตัวบนสูตร1นี่สูตร1แล้วก็นี่สูตร2 เดี๋ยวจะ อันนี้กันให้เทียบชนกันให้ ถ้าจะชนในงวดนี้มี087นี่087 086 083 082 017 017ไม่มี016 013อ่ะ3ตัวบนชนไปคู่เดียวท่านผู้ชม มาลุ้นกันว่าในงวดนี้ที่ชนในคู่เดียว จะมาหรือไม่เนาะอันนี้ นี่ เห็นไหมท่านผู้ชม087 708แล้วก็012ก็ไม่มีเลย013 016 017มี017อยู่คู่หนึ่งท่านผู้ชม นี่017คู่นี้กับคู่นี้082 082ไม่มี083 086อ่ะชน2คู่087 017อ่ะ ก่อนที่เราจะไปเน้นในชุด3ตัวบนท่านผู้ชมมาดูอีกสูตรหนึ่งก่อน จะเป็นสูตร2ตัว บนล่าง ที่เป็นสูตรใหม่แล้วเราก็ยังไม่ได้ลงให้เนาะในงวดที่แล้วเข้าที่50ล่าง ในสูตรนี้ท่านผู้ชม จะเป็นสูตร2ตัวบนล่างระยะสั้นเนาะ เดี๋ยวถ้าในงวดนี้เข้างวดหน้าน่าจะลงสูตรให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน เพราะว่างวดนี้ไม่น่าจะทันแล้ว ก็ ในงวดที่แล้วเข้า63เนาะ ในงวดที่1เข้า63งวดที่2เข้า09งวดที่3เข้า79งวดที่4เข้า00งวดที่5เข้า50งวดนี้ท่านผู้ชม งวดที่6ทำได้ที่84 78 แล้วก็ ทำได้4คู่นี้ ในชุดนี้ท่านผู้ชมถ้ามาเทียบในชุด2ตัวบนที่เราจะเน้นให้ในงวดนี้ น่าจะชนที่87 87 78 71ไม่มี แล้วก็คาดว่าถ้ามาในชุด3ตัวบนถ้า0มาในชุด3ตัวบนจริงๆในงวดนี้ท่านผู้ชม น่าจะเป็นคู่นี้แหละคู่เดียว087นี้ยังไม่ใช่3ตัวตรงเนาะ087 2ตัวบนที่7887แล้วก็ ในงวดนี้น่าจะขอสรุปเพิ่มเติมในชุด2ตัวล่างด้วยเนาะ ในชุด2ตัวล่าง อ่ะ2ตัวบนในงวดนี้ท่านผู้ชมนี่แหละ เน้นๆไปในงวดนี้ ในงวดที่แล้วๆก็น่าจะ เยอะตัวเกินเนาะ งวดนี้ให้ไป3คู่ 3คู่เท่านั้น วิ่ง0เน้นไปที่7887ตัวรองเป็น7007แล้วก็รองลงมาอีกก็เป็น7117ส่วน3ตัวบนให้ที่087คู่เดียว ส่วนรองก็เป็น017ก่อนที่จะ ก่อนที่จะสรุปเนาะ ในชุด3ตัวบน2ตัวบนเสร็จน่าจะขอแถมนิดนึงท่านผู้ชมในชุด2ตัวล่าง งวดวันที่1เนาะ ซึ่งเราได้สรุปไว้ในคลิปที่แล้วน่าจะ เน้นให้ที่23 21แล้วก็น่าจะมีตัวรองที่เป็น31 32ให้ตัวกันเป็น71 72แล้วก็ตัวอื่นๆเนาะที่มีโอกาสเข้าได้เหมือนกัน ก็จะมีอีกสูตรหนึ่งที่จะมาคัดเน้นให้ท่านผู้ชมได้ดูกันอีกเนาะจะเป็นชุด2ตัวล่างระยะสั้นซึ่งเรา เพิ่งหาสูตรใหม่ได้เนาะในงวดนี้ท่านผู้ชม ทำได้ที่31 32 33 34ซึ่งไปเจอสูตรเลขวิ่งล่างตัวเดียวเนาะ ทำได้ที่เลข3ดังนั้นเราก็จะนำมาประกบกับ ชุด ตัวเลขที่เป็นเลขเด่นล่างที่เข้ามา14งวดแล้วที่เป็น1กับ2แล้วก็เป็นอีกสูตรหนึ่งที่ เป็นสูตรใหม่เหมือนกัน3ตัว เด่นล่าง2 3 4เนาะนำมาจับคู่ในงวดนี้ก็ได้ทั้งหมด4คู่ ถ้าจะให้มาเน้นอีกในงวดนี้ เน้นในงวดวันที่1 31 32 34ก็จะติดที่ นี่32 23แล้วก็31ท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวจะเขียนให้ตรงนี้เนาะ ให้เป็นในชุด2ตัวล่างที่เป็นโค้งสุดท้ายแล้วกันเนาะ เด่นยังคงเป็นตัวเดิม1กับ2ส่วนเน้นในงวดนี้ 32 23 31ก็มีโอกาสมาได้เนาะท่านผู้ชมแต่ว่า จัดคู่ชนแล้วชนที่23 32ในชุด2ตัวล่างในงวดนี้ท่านผู้ชม ในงวดนี้ จัดไป เน้นทั้งบนทั้งล่างเนาะ มาดูในชุด2ตัวล่างโค้งสุดท้าย เด่นไปที่1กับ2เหมือนเดิมส่วนคู่เน้นที่32 23ตัวรองที่31ส่วนในชุด3ตัวบนในงวดนี้ วิ่ง0ตัวเดียวเน้นไปที่78 87ลองไปที่70 07แล้วก็71 3ตัวบนคู่เดียว087ลองก็017นะ สำหรับในงวดนี้ท่านผู้ชมก็ได้ทำให้ท่านผู้ชมได้ดูกันไว้ที่เรียบร้อยเนาะ นี่เป็น ในชุด3ตัวบนแล้วก็ชุด2ตัวล่างในงวดนี้งวดวันที่1มีนา สุดท้ายนี้เนาะท่านผู้ชมก็ ขอเน้นย้ำเหมือนเดิมว่าจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ก็สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โชคดีขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ